ตัวนี้เป็นเครื่อง วาย ดี สองห้า นะครับ นี่นะครับ ตามเครื่อง มีรถราคาถูกสภาพดีสภาพพอใช้มาฝากมาต้อนพี่น้องได้แล้วเมื่อนี้ครับนี่พวงมาลัย power เครื่องยนต์ วาย ดี สองห้า Nissan พี เอ็ม Frontier มีอินเตอร์คูลเลอร์ใบเบอเริ่มเทิม คันบักไงครับนี่มีเทอร์โบพร้อม รถคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่มาฝากมาต้อนให้ท่านผู้ชมราคาพิเศษกับราคาพอฟังมาฝากให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับสำหรับรถกระบะนิสสันฟรอนเทีย นี่ครับนี่รถคันนี้สตาร์ทบึ้มบึ้ม กระจกหมุนขึ้นลงด้วยมือภายในครับนี่แอร์เย็นมีวัดบูธให้พร้อม โอ้แอร์เย็นครับแต่เพลงบ่มีนะครับบอกไว้ก่อน แอร์เย็นครับนี่รถแล่นได้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่สิบสี่ กิโลครับ นี่แหละครับนี่รอบด้านมีรอยเจิมนิดนึงแต่ภาษีล้นๆเอกสารนี่บ่ต้องห่วงครับ ภายในมีเบาะ เกียร์มือเกียร์ธรรมดาครับเกียร์กระโปง ครับนี่เบาะเออ เบาะหลังครับนี่มีอยู่ตอนหนึ่งครับนี่ทางหลังมีนะครับนี่เอารถขายจำหน่ายกันตามสภาพนะครับมาฝากให้ท่าน เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันเมื่อนี้ครับนี่